สวัสดีครับผม อันนี้ตอนนี้คือเป็นธุรกิจใหม่นะครับผมที่ กำลังดำเนินการอยู่ครับตัวนี้จะเป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับ สังเกตนะครับผมเห็นไหมครับหัว หอยเชอรี่ จะเป็นสีเหลือง ครับซึ่งเอามาปล่อยไว้ในอ่างปูนนะครับแล้วก็เอาผักอย่างลงให้กิน ตอนนี้กำลังขยายพันธุ์นะครับผมกำลังเป็นทำเป็นบ่อขยายพันธุ์อยู่ ตรงนี้พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับนี่ ครับไอ้นี่ อันนี้คือ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับนี่ คัดแยกออกมา ซึ่งจะแตกต่างกันยังไงกับหอยเชอรี่บ้านเฮานะครับผม อันนี้คือมันปนมานะครับพวกนี้ หอยเชอรี่บ้านเฮาเนี่ยครับผม หนวดจะดำ นะครับหัวจะดำ โอ้เห็นบ่เนาะ หนวดจะดำ นะครับ พวกหนวดพวกหัวจะดำ เปลือกจะดำ นี่คือปูนี่คือมันผสมมาคัดแยกออกนะครับ แต่ถ้าเป็นหอยเชอรี่สีทอง สังเกตว่า หัวหนวดนะครับจะเป็นสีทองเหลืองอลาม เปลือกก็จะเป็นสีทอง นะครับ ขยายพันธุ์นะครับไวมาก ตอนนี้ผมมีอยู่3บ่อนะครับ1 2 3นะครับซึ่งกำลังเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลี้ยงมาขยายนะครับ หมูนี่สามารถจำหน่ายได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวจะไปเมืองนะครับไข่ เวลาไข่มันขึ้นมาน้ำขอบปูนนะครับขึ้นมาของขอบปูนตรงนี้นะครับผมจะเห็นจังได อันนี้คือไข่นะครับไข่หอยเชอรี่ สีทอง พอจะมันหล่นลงไปนะครับผมนี่มันแตกตัวออกจากไข่แตกตัวจากไข่แล้วปุ๊บมันจะตกลงไปข้างล่าง นะครับนี่ แล้วมันก็สิ เจริญเติบโตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเอาผักเอาอย่างใส่ลงหน่อยกิน จิงแก้วกับมาเล่นนะครับจิงแก้วกับบ้านนะครับ ย่านหอย มูนี่คือมู ตัวน้อย ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกมูนี่จะขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม เอา มูนี่นะครับผมนี่จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว
น้องน่ารักมากเลย
ซึ่งตอนนี้นะครับราคาดีมาก หอยเชอรี่ทั่วไป นะครับผมหอยเชอรี่บ้านเฮา เก็บตามธรรมชาตินะครับ แกะหัวแล้วต้มแล้วกิโลละประมาณ70 บาทหรือ80 บาทนะครับ แต่ว่าหอยเชอรี่ สีทองมูนี่นะครับ จะมี เนื้อที่พลอย นะครับแซ่บกรอบ ครับผม มันกำลังผสมพันธุ์กัน จับกันไปก่อนนะครับ หมูนี่นะครับจะอยู่ที่ กิโลละประมาณนะครับ 70-80 บาทคือกัน นะครับ แต่ว่าบ่ได้ต้มนะครับเป็นหน่วย เอาหน่วยขายหน่วยสดเลยนะครับหน่วยจับขึ้นมาจากน้ำแล้วมาให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ ผมแล้วก็ไปขาย นะครับกิโลละ 70-80 บาทเหมือนกัน นะครับ บางมองนะครับผม3 โล 210 บาท ครับ แล้วแต่หม่องแล้วแต่บอลแล้วแต่ขายนะครับ3 โล 200อย่างนี้นะครับ เฮ็ดกินแซ่บนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายกรอบ นะเฮ็ดหยังก็แซ่บครับลวกกินครับต้มกินครับตำหุง นะครับผมเอาไปก้อย ก็แซ่บนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับตัวนี้นะครับกำลังเฮ็ดเป็นธุรกิจนะครับตัวกำลังทดลองทดสอบนะครับกำลังทดสอบเพาะพันธุ์ นะครับผู้ภายในสำเร็จผลสำเร็จมาแล้วก็มีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมกำลัง มาลองเมืองนะครับ3 บ่อลองเมืองก่อนนะครับบางคนเขาก็เลี้ยงใน บ่อดินบ่อธรรมชาตินะครับ แต่ว่าผมตัวนี้พอพันธุ์แม่พันธุ์จะมาเป็นนี่ก่อน ถ้าสมมติว่ามันเจริญเติบโตหรือว่าได้ผลผลิตดีผมจะลงบ่อดิน นะครับตัวนี้ มันครับโอ้ย เนี่ยเป็นตาแซ่บนะครับ เมืองหนวดมันครับเป็นสีทองเลยเด้ แต่พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา อาจจะมีมาแตะโดนแล้วนะครับแต่ว่าผมเพิ่งมาเจอนะครับ ขึ้น
พ่อมันขึ้นมา
นะครับ เนี่ยมันขึ้นไตขึ้นมา คือแบบเมืองแล้วสะอาดดีครับพี่น้อง สะอาดดี แต่ว่าแกะตาแกะยังออกปกติธรรมดานะครับ แต่ว่าจะเป็นสีทองสวยงาม ตัวนี้อาจจะเป็นธุรกิจเงินล้านได้นะครับผมนี่ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เมืองเรื่อยๆนะครับผมว่าขยายพันธุ์ส่ำใดแล้วนะครับผมได้หลายบอนได้แล้วนะครับเป็นตานั่นบ่ เอามาครับ ผู้บังคับบัญชากำลังคัดเลือกนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก ตัวไหนที่เป็นหอยเชอรี่ บ้านเฮาก็สิคัดแยกออกนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง